ค่ะ ถ้าจะพูดถึงรายได้หลักของประเทศไทยก็จะนึกถึงอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว อุตสาหกรรมการโรงแรมนะคะ แต่ด้วยณปัจจุบันนี้ได้มีโควิดเข้ามาทำให้กิจการหลายกิจการถูกปิดตัวลง รายได้ก็อาจจะลดลงมากๆ ทุกอาชีพทุกกิจการได้รับผลกระทบเท่ากันหมด ถูกแบบปิดตัวมากๆค่ะ โดยโรงแรมสิริปันนาเชียงใหม่ค่ะ ก็ได้รับผลกระทบนี้หนักมาก ซึ่งปกติค่ะเขาจะได้ผู้เข้าพัก อ่าหนึ่งวันอะประมาณ เจ็ดหมื่น คนค่ะ แต่ด้วยสถานการณ์โควิดค่ะทำให้กิจการ อ่าผู้เข้าพักลดลงทำให้เหลือผู้คนเข้าพักต่อวันประมาณ สามร้อย สี่ร้อย คนต่อวัน เขาก็จึงได้หาวิธีต่างๆ ด้วยการทำ Delivery ก็แล้ว ขายอาหารหน้าโรงแรมก็แล้ว แต่ก็ไม่ดีขึ้น จนเขาเจอการทำสปาค่ะ การนวดหรือการทำอะไรต่างๆ ที่บริการครบครันจบในโรงแรมเลยค่ะ อ่าแต่ว่าที่ที่ผู้คนมาใช้บริการมากๆก็คือการทำ sleep test การทำ sleep test คืออะไร การทำ sleep test คือการที่เหมือนเรารู้ว่าประสิทธิภาพของการที่เรานอนนะคะเป็นอย่างไร ตอนที่เราหลับมีการหยุดหายใจไหม ซึ่งตอนซึ่งตรงเนี้ยค่ะจะทำให้เราได้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ได้แบบได้ได้ผู้พักอาศัยตรงเนี้ยค่ะ เพราะว่าในการทำ sleep test ค่ะจะมีจะมีการทำตรงเนี้ยสามวันสองคืน ก็จะทำให้โรงแรมค่ะได้สองคืนได้ผู้ที่มาพักอาศัยสองคืนแล้ว และยังมีการตรวจเลือดค่ะ ที่จะมีพยาบาลมาตรวจเลือดให้เรา แต่ว่าตัวเราก็อยู่ที่โรงแรมนอนพักแบบเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็มีแบบว่าพยาบาลมาตรวจเลือดให้เรา แล้วก็นำผลเลือดของเราค่ะ ส่งให้ทางโรงพยาบาล แล้วพอถึงวันที่ผลเลือดออกทางคุณหมอค่ะ ก็จะวิดีโอคอลมาหาเรา แล้วแล้วเขาก็จะบอกว่าอ่าเลือดของเราอ่ะเป็นอย่างนี้นะขาดวิตามินนี้ ต้องพักผ่อนอย่างนี้ หรือว่าร่างกายเราต้องการอะไรค่ะ ซึ่งตอนนี้ค่ะ ทางโรงแรมสิริปันนาได้มีโปรโมชั่นหนึ่ง หนึ่งคนในราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ คือมีห้องพักหนึ่งห้อง และอาหารฟรี แล้วก็มีการทำ sleep test ด้วยนะคะ ซึ่ง sleep test ตรงเนี้ยค่ะ ได้รับได้ผลตอบรับดีมากๆจากคนที่เข้ามาใช้บริการโรงแรมของเรา เพราะว่าหนึ่งคือได้ได้ห้องพักแล้วค่ะ เหมือนกับได้พักผ่อนไปด้วย และที่สำคัญเลยนะคะ การทำ sleep test ตรงเนี้ยค่ะ ในการทำ sleep test ในโรงแรมสิริปันนาค่ะ จะราคาถูกกว่าการทำ sleep test ที่โรงพยาบาล เพราะว่าที่โรงพยาบาลนะคะจะมีราคาการทำ sleep test อะค่ะ ราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะ แต่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนี้ จะแค่อยู่ในห้องห้องของโรงพยาบาล จะไม่มีวิวสวยๆ จะไม่มีบริการดีๆจากพนักงาน จะไม่มี service ต่างๆที่เหมือนที่โรงแรมให้เราค่ะ ตรงนี้ค่ะก็เลยทำให้มีผลตอบรับดีมากๆจากกลุ่มลูกค้าตรงเนี้ยค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นเราเราก็ต้องเลือกอะราคาที่ถูกลง แล้วก็มีบรรยากาศดี มีวิวที่สวย แล้วก็และโรงแรมสิริปันนาค่ะ ก็ยังทำคอนเทนต์ต่างๆค่ะ เช่น การทำจุดถ่ายรูป จุดดอกไม้ไฟที่ทำให้เวลาคนมาเห็นนะคะ ก็ต้องแบบอ่ะถ่ายลงถ่ายรูป เช็คองเช็คอินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอาเอาลงแบบโซเชียลต่างๆ ก็ทำให้ตรงเนี้ยค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่ทำให้แบบเหมือนการเป็นการกระจายข่าวต่างๆ ก็ตรงนี้ต้องขอชื่นชมโรงแรมสิริปันนามากๆที่เขามีวิธีการคิดคิดดีคิดที่แบบคอนเทนต์ต่างๆออกมาที่ทำให้แบบเขาก้าวพ้นจากแบบจุดที่แบบแย่มาได้ค่ะ สำหรับใครนะคะผู้ประกอบการ ร้านอาหารหรือด้านโรงแรมหรืออะไรต่างๆนะคะที่แบบว่า อยากมีคอนเทนต์ คอนเทนต์ดีๆค่ะก็สามารถปรึกษากับทางอัญญาโมเดลได้นะคะเพราะว่าเขาจะเหมือนกับเป็นโค้ชให้เราได้อะค่ะ ค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ประกอบการทุก ทุกด้านค่ะไม่ว่าจะเป็นด้าน ร้านอาหารหรือด้านอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะแล้วก็ เชื่อว่า ทุกๆอย่างจะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ